สามเริ่ม จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะพี่เออวันนี้ พันยาเลยนะ สูบยาเส้นนะครับ อ่า อ่าแล้วอย่างอีกนึง
บอกพี่บ้าเอ้ย
บักพี่บะ เอ่อเราที่ร้องเพลงนะครับ เพลงยังครับ
น้องเพลงพี่บ้าบ่ปัญญาอ่อน
หน้าตา
แม่นอยู่โอ้ยพ่อพ่อ
บ่ดีแต่หัวใจไอ้มัก
พ่อเป็นน้ำบ่อยนะ
น้องหลาย เฮ็ดจังใด ให้น้องฮักอ้ายคือเขา มันคงเป็นแค่วาสนา
ขี่ที่
ให้สองเฮามาบ่ได้คู่กัน เกิดมาได้แค่หากันกับบุญแล้วล่ะ เอาล่ะ